ธรรมะ พระอริยสงฆ์
ใจสงบ ทุกข์ไม่เกิด
ภาวนาคือการคิดให้มันถูกต้อง คิดให้มันดีงาม เรียกในทางธรรมว่าการภาวนา เอาพุทโธให้ภาวนาพุทโธ แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้าใครภาวนาพุทโธแล้ว ไม่มีน้ำตาไหล ใจไม่ขุ่นมัวใจปราศจากความโลภความโกรธความหลง เป็นใจที่สงบระงับ ถ้าเรารู้เรื่องของมันก็เป็นอย่างนี้ ความทุกข์เกิดขึ้นไม่ได้ แต่เราไม่ค่อยได้พิจารณาอย่างนี้
หลวงพ่อชา สุภัทโท